นะครับ เดี๋ยว เรามาชิมกันนะครับ abiu ผลนี้นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ไว้จนผิวเขาเหลืองนวลเลยนะครับ จากสีส้มนะครับ จากเขาสุกได้วันแรกก็จะเป็นสีส้มนะครับ พอไว้ประมาณ 10 วันนะครับ ผิวก็จะเป็นสีเหลืองนวลเลยนะครับ เลยพี่นี้นะครับ นี่เห็นไหม พี่ๆเห็นไหม สีเหมือนน้ำผึ้งเลยอ่ะ ผมอยากให้ดูมากนี่เห็นไหม สีเนื้อของเขา หอมมากเลย ผมอยากให้พี่ๆได้ดูมากนะครับ นี่ดูสี หอม หอมมาไกลมาก เปลือกบางๆนะครับ หอม หอมเหมือนน้ำผึ้งจริงๆนะครับ กลิ่น นี่ผมอยากให้พี่ๆได้ดู เห็นไหม ดูความใสของเนื้อของเขานะครับ ดูความใสไม่มียางเลยนะครับ ปกติแล้วจับมันจะมียางเหนียวๆที่มือนี่